สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่างกี้ส่วนปานเหมือนเดิมครับ จะมารีวิวงานกำคอ ท้ายขี้เหล็ก รางประดู ปีกห้าสิบ แล้วก็จะมา ชักช่วงจักแค่เจ็ดห้าครับเดี๋ยวจะมารีวิวยิงให้ดู ระยะก็ประมาณสิบห้าเมตร ขวดอยู่นู่นครับ เห็นไหม
นะซูมไม่ได้ว่ะ
มันต้องซูมมันกลาง ยิงขวดนะครับ เห็นไหม
เห็นเห็น
โดนนะครับ เดี๋ยวจะมายิงให้ดูอีก อันหนึ่ง แป๊บหนึ่ง เทสกันให้เห็นเลยครับ กระบอกนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ ราคาก็ไม่แรงครับ ราคาคุยกันได้ เดี๋ยวผมจะยิงให้ดูอีกรอบนะครับ ตรงนี้กระบอกเล็ก นี่ครับจะไปดูกัน มา เดินมา
อืม โทรศัพท์ก็ซูมไม่ได้อีก
อันนี้ยิงนัดที่สองนะครับ นัดสองไปดูนัดสาม นัดสองก็ประมาณแปดเมตร ส่วนอันนี้
นัดแรก
นัดแรกครับ นี่ครับเล็งตรงๆ เข้ากลางขวดครับ นู่นครับ ระยะยิง โอเคนะครับฝากไว้ด้วยครับช่างกี้ส่วนปาน สนใจติดต่อมาได้ครับ